ในวันกิยามะห์เนี่ยบรรดานบีเนี่ยจะถูกสอบสวนเหมือนกับพวกเราหรือไม่มีไหมคนที่ จะเข้าสวรรค์โดยที่ไม่ถูกสอบสวนอะไรเลยครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม มนุษย์ทุกคนถูกสอบสวนหมดเลยแม้กระทั่งบรรดานบีโดนสอบสวนเหมือนกันหมดเลย
ครับ
นะครับ มีนะ
ครับ
นบีทุกนบีโดนสอบสวน อย่างที่เรารู้มานบีท่านสุดท้ายที่จะ โดนสอบสวนคือนบีสุไลมาน นะครับเพราะว่าท่านมีอำนาจมีบารมีมีทรัพย์สินเยอะแยะไปหมดเลยจึงถูกสอบสวนและเสร็จคนสุดท้ายเลยนบีสุไลมาน
อ๋อก็คือตรงนี้มันทำให้เรารู้ว่าคนมีทรัพย์สินเยอะก็ต้องถูกสอบสวนเยอะ แล้วก็หนึ่งในนั้นคือนบีของอัลลอฮ์ด้วย
นบีมุฮัมมัดก็โดนสอบสวนแต่ว่าก็เป็นการสอบสวนที่อะไรล่ะที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาสุดๆเลยนะสอบสวนก็คือ
ครับ ครับ
อย่างสมมติเอาละคนคำว่าไม่โดนสอบสวนหมายถึงไม่โดนลงโทษ
ครับอ๋อ
นะสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยต้องโดน
โดนทุกคนน่ะ
เบื้องต้นเลยโดนคือโดนตั้งแต่ในกุโบร์แล้ว
ครับ
นะแต่ว่าการถูกสอบสวนในลักษณะที่ว่าจะโดนทรมานด้วยหรือว่าได้รับไอระอุจากนรกด้วยนั้นนะเวลาผ่านสะพานซิรอตนี่เขาจะผ่านไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
นะอย่างในหะดีษของรอซูลซับอูนอันฟันยัดคุลูนันญันนะตะบิฆอยริฮิซาบ คำว่าบิฆอยริฮิซาบเนี่ยถูกอธิบายไว้ในบางหะดีษว่า หมายถึงบิฆอยริอาซาบผ่านไปเลยโดยไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย
ครับ
เหมือนกับเหาะไปเหมือนกับหายตัวไปเหมือนกับขี่ม้าไปขี่พาหนะไปเหมือนสายฟ้าแลบ <coughs> นะ และก็คือ โดนสอบสวนเบื้องต้นแต่ว่าอัลลอฮ์ไม่ลงโทษอัลลอฮ์พิจารณา ไม่เอาโทษไม่เอาความผิดอะไร
ครับ
นะ
นะตรงนี้ก็ให้รู้ตรงประเด็นที่พี่น้องถามว่าสอบสวนเนี่ยมีนบีเองก็ถูกด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ทำดีละเพื่อที่จะให้เรานั้นได้เพราะมันเป็นเรื่องของหลักความเชื่อนะ
ครับ
ครับนะทุกคนก็ต้องถูกสอบสวนเหมือนกันนะอัลฮัมดุลิลละห์